โอ้ยใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว เร็วกว่านี้ได้ไหมคุยกันรีบๆเนี่ย โอ้ยจัดผมซะหน่อย หวังว่าอาจารย์จะไม่ยุ่มหัวนะ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ โห ชุดไทยอย่างสวยเลยอ่ะ หรือว่า เราจะข้ามภพมานะ แบบในหนังอ่ะ แบบนี้ก็เจ๋งไปเลยดิ ที่นี่ หรือว่าจะเป็นอยุธยาที่เคยอ่านในหนังสือนะ ในหนังสือบอกว่าอยุธยามีเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญมากมายเกิดขึ้นนี่นา มีแต่คนบอกว่าความเป็นไทยมันน่าเบื่อล้าสมัย แต่พอได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง ถึงได้เข้าใจว่ามันก็น่าสนใจดีนะ มีของกินแปลกๆที่ไม่เคยเห็นหรือเคยกินมาก่อน อากาศก็ดีแถมไม่วุ่นวายเหมือนโลกปัจจุบันด้วย แต่ที่ขาดไปไม่ได้ก็คงเป็นวัดแล้วนะ ความเชื่อของคนไทยที่ว่ากราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูป เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต และเพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อีกด้วย ที่นี่ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ได้เรียนรู้ มีวัดอีกหลายที่ให้ได้ไป หวังว่าคนอื่นๆก็คงจะได้มาเห็นมุมนี้บ้างนะ